สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ nanceza talk ค่ะ วันนี้ Nanceza จะมารีวิว แล้วก็สปอยหนังซีรีส์เกาหลีนะคะ ก็คือเรื่องยัยตัวร้ายกับนายต่างดาวนะคะ ทางนี้เนี่ย Nanceza ต้องฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปของ Nanceza ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มการรีวิว แล้วก็สปอยหนังกันเลยดีกว่าค่ะ
ประวัติศาสตร์ของโชซอนเคยบันทึกไว้ว่ามีการพบวัตถุประหลาดรูปร่างใหญ่ที่ท้องฟ้า และหายไปพร้อมกับเปลวไฟ ซึ่งไม่มีใครทราบได้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร วันหนึ่งในยุคโชซอนขณะที่สาวน้อยอายุเพียง สิบห้า ปีกำลังเดินทางด้วยเกี้ยว ได้เกิดพายุหมุนอย่างรุนแรง จนทำให้เกี้ยวของนางลอยคว้างอย่างไร้จุดหมาย จนเกือบตกหน้าผา แต่อยู่ดีๆชายหนุ่มชุดดำก็โผล่เข้ามาช่วยชีวิตของเธอไว้ เขาคือโทมินจุน มนุษย์ต่างดาวที่หลงมายังโลกตั้งแต่สมัยโชซอน และใช้ชีวิตมานานกว่า สี่ร้อย ปี จวบจนปัจจุบัน เขามีการมองเห็นและได้ยินดีกว่ามนุษย์ถึง เจ็ด เท่า ทำให้เขามองเห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็นและได้ยินในสิ่งที่ไม่อยากได้ยินตลอดเวลา โชคชะตาของเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้น และเขากำลังจะกลับดาวของตนเองภายใน สาม เดือน ชอนซงอี ซุปเปอร์สตาร์สาวแสนสวยที่แฟนๆ ต่างกล่าวขวัญกันเสมอว่าเธอเป็นดาราสมองกลวง หลงตัวเองและมีนิสัยเสีย จนคนใกล้ตัวพากันเอือมระอา เธอย้ายที่อยู่ใหม่มาที่คอนโดหรู จนได้มาพบกับโทมินจุนที่พักอยู่ห้องข้างๆ โดยบังเอิญ ด้วยความหลงตัวเองของซงอีเนี่ย เธอจึงนึกว่ามินจุนคือแฟนคลับที่คอยตามตื้อเธออยู่ตลอด แต่หารู้ไหมว่ามินจุนไม่รู้จักและไม่สนใจเธอเลย แถมทั้งคู่ยังต้องมาพบกันที่มหาวิทยาลัย เนื่องจากโทมินจุนนั้นเป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยในวิชาที่เธอเรียน และยังเป็นคนปรับให้เธอตกอีกด้วย ซงอีมีเพื่อนสาวแสนดีคือเซมีที่เป็นนักแสดงเหมือนกัน แต่มักจะได้รับบทรองจากซงอีเสมอ โดยเธอมักจะแอบน้อยใจอยู่ลึกๆ และรอว่าสักวันหนึ่งโอกาสดีๆนั้นจะเป็นของเธอ ซงอีมีเพื่อนชายที่สนิทมากคือลีฮียอง ซึ่งเขาเองก็เป็นเพื่อนกันกับเซมีเช่นกัน และยังเป็นคนที่เซมีแอบชอบอีกด้วย ฮียองหลงรักซงอีมาโดยตลอด แต่ซงอีไม่เคยรับรักฮียองเลย และฮียองเองก็ไม่รู้ว่าเซมีแอบชอบเขาอยู่ แต่ความรักฝังใจครั้งแรกของซงอีเนี่ยคือชายหนุ่มคนหนึ่งที่เคยช่วยเธอไว้จากอุบัติเหตุรถชนในตอนที่เธอเป็นเด็ก ซึ่งซงอีจำหน้าเขาไม่ได้ จำได้แต่ว่าเขาตัวสูงและหน้าตาดี ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่เขาก็อ่อนโยนแม้จะดูลึกลับ และซงอียังคงรอคอยที่จะพบและขอบคุณผู้ชายคนนั้น โดยที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาคนนั้นคือมินจุนนั่นเอง ด้วยความที่ซงอีกับมินจุนน่ะอยู่ห้องติดกัน และด้วยความเพี้ยนของซงอีเนี่ยจึงมักมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นกับมินจุนเสมอ เช่นซงอีเนี่ยเมาและโวยวายเข้าห้องผิด หรือตอนที่ซงอีปวดท้องอย่างหนักกลางดึกทำให้มินจุนเนี่ยต้องพาซงอีไปโรงพยาบาลและคอยเฝ้าไข้ จนทำให้ความรู้สึกของทั้งสองคนเนี่ยเริ่มพัฒนาขึ้นทีละน้อย มินจุนนั้นมีสัมผัสพิเศษที่ทำให้เห็นภาพล่วงหน้า เขามองเห็นภาพอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นบนเรือ โดยไม่แน่ใจว่าผู้หญิงในภาพที่เขาเห็นคือซงอีหรือไม่ เขาจึงพยายามให้ซงอีหลีกเลี่ยงงานที่ต้องโดยสารทางเรือ เพราะเกรงว่าเธอจะเกิดอันตราย แต่สุดท้ายเธอก็ต้องไปร่วมงานเลี้ยงบนเรือลำหนึ่ง จนเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายขึ้นบนเรือ โดยที่มินจุนเข้าไปร่วมอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย และได้ช่วยซงอีไม่ให้ตกน้ำ แต่หลังจากเหตุการณ์วันนั้นเนี่ย ตำรวจกลับพบศพของดาราสาวชื่อฮันยูรา คู่ปรับของซงอี ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเคยมีปากเสียงกันมาโดยตลอด ซงอีจึงตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเป็นสาเหตุในการตายครั้งนี้ อีกทั้งเธอดันไปรู้เห็นเหตุการณ์ช่วงก่อนที่ฮันยูราจะเสียชีวิต โดยซงอีเห็นว่าฮันยูราเนี่ยมีปากเสียงทะเลาะกับลีแจยอง ซึ่งเป็นพี่ชายของฮียอนเพื่อนสนิทของเธอ ซงอีหรือนางเอกของเรื่องเนี่ยจึงถูกแจยอนผู้เป็นฆาตกรคอยปองร้าย มีเพียงมินจุนเท่านั้นที่รู้เรื่องราวทั้งหมดว่าซงอีเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมในครั้งนี้ และยังคอยปกป้องเธอจากอันตรายที่หมายจะเอาชีวิตของเธอด้วย ซงอีได้หนีนักข่าวและเข้ามาอยู่ในห้องของมินจุน ซึ่งขณะนี้มีนักข่าวรอเธออยู่ข้างนอกเป็นจำนวนมาก เพื่อต้องการสัมภาษณ์ซงอี เพราะนักข่าวคิดว่าเธอเป็นสาเหตุให้ฮันยูราเสียชีวิต ซงอีเลยหลบไปอยู่ห้องของมินจุนแทน ซงอีได้เล่าให้มินจุนฟังว่าที่ตัวเองย้ายมาอยู่คอนโดนี้ เพราะว่าป้ายโฆษณาที่แพงที่สุดในประเทศเป็นรูปของเธอ เธอต้องการจะเห็นรูปของเธอจากตึกนี้ เพราะป้ายโฆษณานี้มีไว้สำหรับดาราดังๆเท่านั้น ซึ่งซงอีต้องใช้เวลาถึง สิบสอง ปี ถึงจะได้ขึ้นป้ายโฆษณานี้ได้ และเมื่อเธอรู้สึกท้อแท้ผิดหวัง เธอมักจะมองไปที่ภาพนี้ ซึ่งจะทำให้เธออารมณ์ดีขึ้น และรู้สึกอิ่มใจที่ได้เห็นภาพนี้ หลังจากนั้นชื่อเสียงของซงอีก็แย่ลงเรื่อยๆ ไม่มีคนจ้างงาน แต่ซงอีก็ยังมีมินจุนอยู่ข้างๆ เธอโดนถอดจากงานที่ทำอยู่ทุกอย่าง โดนยกเลิกสัญญา และอยู่ในภาวะตกงาน ซงอีจึงขอให้มินจุนมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้กับเธอ และเมื่อซงอีถูกเลิกจ้าง เซมีเพื่อนสนิทของซงอีก็มารับหน้าที่เป็นนางเอกแทน แต่สุดท้ายเพื่อนที่ซงอีคิดว่าสนิทใจที่สุด ไว้ใจได้ที่สุด สุดท้ายก็ต้องการเอาชนะซงอีและอิจฉาเธอมาโดยตลอด ฮียอนเพื่อนชายของซงอีมาขอเธอแต่งงานและบอกกับซงอีว่า เขาจะดูแลเธอและครอบครัวของเธอจนกว่าเขาจะเสียชีวิต แต่ซงอีก็ตอบปฏิเสธการแต่งงานของเขาไป หลังจากนั้นต่อมาซงอีมีคนที่จะลอบฆ่าเธออยู่หลายคน โดยเธอโดนวางยานอนหลับและเอาขึ้นรถและตัดสายเบรกเพื่อให้รถตกลงไปที่หน้าผา แต่มินจุนก็มาช่วยเธอได้ทันเวลาพอดี ซึ่งพอซงอีกลับมาถึงบ้านก็มีคนร้ายเข้ามารื้อค้นของภายในบ้าน ทำให้ซงอีกลัวเป็นอย่างมาก มินจุนเลยให้ซงอีมาอยู่ห้องของเขาแทน วันหนึ่งซงอีได้ซื้อไก่กับเบียร์มากินในห้องของมินจุน และก็ชวนให้มินจุนดื่มเบียร์ ปรากฏว่ามินจุนไม่สนใจ ซงอีเลยตัดพ้อว่าไม่มีผู้ชายคนไหนไม่สนใจเธอ และไม่เคยเห็นเธอเป็นแจกันลูกหมาหรือต้นไม้อย่างที่มินจุนพูด ตั้งแต่เกิดมาเธอไม่เคยเจออะไรแบบนี้ ซงอีเลยขอเวลา สิบห้า วินาที มินจุนถามว่าเอาไปทำอะไร ซึ่งซงอีเลยบอกว่าสมญานามของเธอคือเทพธิดา สิบห้า วินาที เพราะเธอสามารถทำให้ใครต่อใครหลงเธอได้ด้วยโฆษณาแค่ สิบห้า วินาที เพราะอย่างนั้นซงอีเลยขอเวลามินจุนแค่ สิบห้า วิ จากนั้นทั้งสองก็จ้องหน้ากัน ตอนแรกมินจุนทำเหมือนไม่สนใจ สุดท้ายก็ดึงซงอีเข้ามาจูบ ต่อมาแจยอนหรือฆาตกรเนี่ยได้ล่อให้มินจุนออกมาเพื่อจะมาฆ่ามินจุนทิ้ง แต่ฆาตกรก็ไม่สามารถฆ่ามินจุนได้ ต่อมาซงอีก็ได้ไปถามคำตอบกับมินจุนว่ารู้สึกยังไงกับเธอ มินจุนตอบว่าไม่เคยชอบเธอเลย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเขาโกหก เพราะไม่อยากให้ซงอีเป็นอันตราย และอีกไม่นานมินจุนก็ต้องกลับดาวของตัวเอง เมื่อซงอีได้ยินดังนั้นก็บอกกับมินจุนว่าแล้วมาทำดีกับเธอทำไม สิ่งที่เขาพูดมาซงอีบอกว่ามินจุนดูเหมือนโกหกเธออยู่ และซงอีก็เดินจากไปพร้อมน้ำตา ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมินจุนเนี่ยได้หยุดเวลาและจูบซงอีอย่างอ่อนโยน และเวลาก็กลับมาเดินอีกครั้ง และซงอีก็ไม่รู้เรื่องเลยว่ามินจุนน่ะรักเธอมากแค่ไหน และก็เดินจากไปพร้อมน้ำตา มินจุนรู้ว่าถ้าเขายังฝืนอยู่บนโลกใบนี้ต่อไป มินจุนอาจจะตายได้ ซึ่งหลังจากนั้นต่อมาก็มีคนมาปองร้าย มินจุนโดนคนขับรถชน มินจุนอาการแย่ แต่ก็ยังฟื้นขึ้นมาได้ วันหนึ่งเมื่อมินจุนหายดี มินจุนต้องการบอกความลับของเขากับซงอี เขาจึงพาเธอไปที่แห่งหนึ่ง และได้บอกความจริงว่า เขาคือคนที่ช่วยซงอีไว้เมื่อ สิบสอง ปีก่อน เพราะความเข้าใจผิด คิดว่าซงอีคือผู้หญิงที่เคยเจอเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน แต่เขาไม่สามารถช่วยชีวิตเธอได้ในครั้งนั้น เขามาจากดาวดวงอื่น และกำลังจะจากไปไม่เกินสองเดือนนี้ และในที่สุดซงอีก็จะตัดใจจากมินจุน เพราะมินจุนบอกว่า ซงอีแค่เป็นตัวแทนของผู้หญิงคนนั้นที่เขาเคยเจอเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อนแค่นั้น หลังจากนั้นต่อมามินจุนได้นัดคุยกับแจยองเพื่อเจรจาว่าอย่าทำร้ายซงอีอีกและเขาจะยอมรับผิดทุกอย่างแทนและก็จะจากไปอย่างเงียบๆแต่ว่าแจยองก็ยังผิดสัญญาเพราะเขาพยายามปองร้ายและฆ่าซงอีเหมือนเดิม ทำให้มินจุนโกรธมากและไปหาแจยองเพื่อฆ่าเขาแต่มินจุนก็ระงับความโกรธไว้ได้เลยไว้ชีวิตแจยอง ต่อมามินจุนก็รู้ตัวเองดีว่ายังรักและตัดใจจากซงอีไม่ได้เลยไปหาซงอีอีกครั้งและได้เผยความรู้สึกของตัวเองกับซงอี ทำให้สองคนนี้ได้กลับมาคุยกันอีกครั้งและได้เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์จนได้เป็นคนรักกันจริงๆแต่ก็ต้องมีเรื่องทะเลาะกันอีกเพราะมินจุนต้องกลับดาวโลกของเขาอีกไม่เกินหนึ่งเดือนทำให้ทั้งสองทะเลาะกันและอาจจะต้องเลิกกันจริงๆมินจุนรู้สึกเสียใจเลยได้กินเหล้าจนเมาไม่ได้สติและควบคุมตัวเองไม่ได้และทำให้ไฟดับไปทั้งเมือง และตัวเองก็หลุดไปนอนอยู่ในห้องของซงอีซึ่งก็ทำให้ทั้งสองรู้ว่าทั้งสองยังรักและตัดใจจากกันไม่ได้จนซงอียอมรับและลองมาคิดดูแล้วว่าหนึ่งเดือนสุดท้ายที่จะอยู่ด้วยกันอยากให้เราทั้งสองมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันไม่อยากให้ปล่อยเวลาที่เหลืออยู่นี้เสียไป เรามาทำสิ่งที่เป็นความทรงจำร่วมกันอย่างที่คนรักเขาทำซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นแล้วจะได้ไม่ต้องเสียใจกันอีกซึ่งทั้งสองก็ตกลงจะรักกันแม้จะเหลือเวลาแค่หนึ่งเดือนสุดท้ายแล้วก็ตาม วันหนึ่งซงอีแอบมาอ่านบันทึกของมินจุนทำให้รู้ว่ามินจุนจะอยู่ในโลกใบนี้ต่อมินจุนจะตายได้ถ้าไม่กลับไปที่ดาวโลกของตัวเอง ซึ่งซงอีก็เสียใจเป็นอย่างมากเมื่อรู้ความจริงนั้น ต่อมาฮียองได้รู้ความจริงว่าแจยองที่เป็นพี่ชายของตนเนี่ยเป็นฆาตกรที่ฆ่าพี่ชายคนโตของบ้านเนื่องจากปากกาเนี่ยได้อัดเสียงขณะที่พี่ชายคนโตเนี่ยกำลังจะตายไว้ ทำให้ฮียองเสียใจเป็นอย่างมากและได้นัดให้มินจุนเข้ามาช่วยคลี่คลายคดีนี้ จากนั้นฮียองได้นัดพี่ชายของตนมาที่บ้านเพื่อจะถามว่าทำไมต้องฆ่าพี่ชายคนโตของบ้านทำให้แจยอนต้องการจะฆ่าปิดปากแต่หารู้ไม่ว่าในห้องนั้นมีกล้องวงจรปิด และมินจุนก็เข้ามาช่วยเหลือฮียอนไว้และจากนั้นตำรวจก็เข้าจับกุมแจยอนพร้อมกับเปิดโปงเรื่องการตายของฮันยูราที่ตอนแรกสงสัยว่าเป็นซองอีหรือนางเอกเป็นคนฆ่า สุดท้ายทุกอย่างก็คลี่คลายและทำให้ทุกคนได้รู้ความจริง จากนั้นซงอีก็ได้กลับมาโด่งดังอีกครั้ง และวันสุดท้ายก็มาถึงวันที่ซงอีและมินจุนต้องจากกันแต่มินจุนจะหาทางกลับมายังโลกของเธอให้ได้แต่ถ้าเขาไม่สามารถกลับมาได้ก็ขอให้ซงอีลืมเรื่องราวทุกอย่างของเขาและเมื่อถึงเวลาที่ต้องจากกันซงอีก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเอาแต่เสียใจอยู่ตลอดเวลาและอยู่แต่ในห้องของมินจุน วันเวลาผ่านไป ซงอียังคงเฝ้ารอมินจุนและยังเสียใจที่จากกัน และเมื่อมาถึงวันประกาศรางวัลของดาราภาพยนตร์ ซงอีได้ออกมาจากรถ เธอสวยสง่ามากๆ แต่แล้วก็มีคนหยุดเวลาไว้ ซึ่งทำให้รู้ว่ามินจุนสามารถกลับมาที่โลกใบนี้ได้แล้วนั่นเอง
วันนี้ nanceza ขอจบการรีวิวแล้วก็สปอยเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าให้คะแนนเต็มสิบเนี่ย nanceza ให้เต็มสิบเลยค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้สนุกมากๆเลยนะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้รับชมเนี่ย nanceza แนะนำเลยนะคะ ว่าจะต้องไปดูซีรีส์เต็มของเรื่องนี้ให้ได้นะคะ เพราะว่าสนุกมากๆ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ทั้งนี้เนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปของ nanceza ด้วยนะคะ ทั้งนี้ nanceza ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปของ nanceza มาโดยตลอดนะคะ ทั้งนี้เพื่อนๆก็สามารถติชมการสปอยหนังของ nanceza ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอเรื่องหน้านะคะ สวัสดีค่ะ